บรรยากาศหมอลำมาเบิ่งรถไถเฮ็ดทาง
คือหมอลำ ไปบ่ได้แล้วหมอลำ ค่ะไปพวก
เฮ็ดทางให้รถหมอลำแล่น สุดยอดมากครับ <laughs> เอารถไถมาตามให้เลย บรรยากาศหลังเวทีครับผม สถานที่จอดรถกว้างขวางครับผม มาได้มาได้ <laughs> แต่ว่ามาน้ำ จี พี เอส ระวังหลงทางเด้อ <laughs> นี่ครับรถไถไปก็เคลียร์ทางท่าครับผม มองจอดรถหลายครับผม มาเด้อครับมาเด้อมื้อแรกนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง